ครับเกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้มาผมมาสาธิตการนี่ครับ อินทผลัม ลูกเล็กฝาดเนื้อน้อย เฮาเฮา เฮ็ดจั่งใดไว้กินโดนพี่น้อง ตากแห้ง นี่ก็ ลูกใหญ่ เนื้อหนาแต่ฝาดพี่น้องลูกใหญ่เนื้อหนาแต่ฝาด เฮาเฮ็ดได้ตากแห้งอย่างเดียวพี่น้องขั้นตอนตากแห้งคล้ายๆกับของเมืองนอกพี่น้อง เก็บมาแล้วเอาลูกใหญ่ๆโตๆพี่น้องลูกเล็กก็หูดมาสุกแล้วนี่ครับนี่นี่ถือว่าสุกแล้วพี่น้องได้มาแล้วครับนี่ครับข้างหม้อให้เดือด เทเลยไปแล้วพี่น้อง นี่เทลงไปแล้ว ประมาณ สองถึงสามนาทีพี่น้อง ก็เรียกว่าลวกน้ำร้อนพี่น้อง พอห่อไปพึ่งแดดเขาจะสุก สุกสม่ำเสมอ จากเคยฝาดสิบ่ฝาดจากเนื้อสิบ่หลายเนื้อหลายพี่น้องเขาจะนี่ครับ สูตรเกษตรหมูพอเพียงนะพี่น้อง ตอนนั้นเกษตรหมูเพิ่นทำงานอยู่เมืองนอกพุ่นละ ได้ได้มา นี่คือการทำอินทผลัมแห้งพี่น้อง บ่ได้อบแห้งเลยพี่น้องอินทผลัมแห้งพอเสร็จเสร็จแล้วพี่น้อง นี่ ประมาณสองถึงสามนาทีแล้วตักออกพี่น้อง ตักออก พอสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเข้าไปพึ่งแดดพี่น้อง พึ่งแดดให้ตากแดดพี่น้อง ตากแดดไว้ สี่ห้าวัน หน่วยเขาสิ มีเนื้อหนารสชาติหวานเป็นน้ำผึ้งพี่น้อง นี่คือการแก้ปัญหา อินทผลัมฝาดพี่น้อง ลูกเล็กแต่ฝาด เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ก็คือเรียบร้อยแล้ว อันนี้อันนี้ลวกแล้วพี่น้อง อันนี้ลวกแล้วประมาณสองสามนาทีนี่ครับมาเบิ่งพี่น้อง นี่คือการพึ่งแดดอันนี้ลูกเล็กนี่พี่น้องลูกเล็กเนื้อหน่อย พอเขาตากแดดได้สองสามแดดเขาจะเป็นอินทผลัมแห้งคล้ายๆของเมืองนอกพี่น้องแบบเดียวกันเลยพี่น้องเนื้อเขาจะเป็นคาราเมลเลยพี่น้องเนื้อเขาจะเป็นเนื้อเนื้อพี่น้องนี่ เนี่ยเนื้อจะเคลื่อนพี่น้อง รสชาติหวานหวานเป็นน้ำผึ้ง นี่ครับนี่ครับเนื้อเขา กินแล้วแซ่บครับ ก็อยู่เมืองนอกเลยพี่น้อง การถนอมอาหารทำอินทผลัมแห้ง สูตรเกษตรหมูพอเพียงพี่น้องรับรองของแท้พี่น้อง